สวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อสบายดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับคุณพ่อเป็นอธิการเจ้าคณะพระมหาไถ่แห่งประเทศไทยนี่เข้าใจว่าภารกิจก็หนักมากพอสมควรเลยนะครับนะต้องเดินทางเยอะมากเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ
ถ้าหากว่าไม่มีโควิดคงจะเดินทางเยอะมากนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม ครับผมทราบมาว่าหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของงานของคณะโดยเฉพาะนักบวชไม่ว่าจะคณะใดๆเนี่ยก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากงานที่เป็นไฮไลท์ของคณะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณพ่อครับ งานที่เป็นไฮไลท์ของคณะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณพ่อครับ
ครับใน ช่วงนี้ก็เป็นการที่เราพยายามที่จะไปช่วยในทุกๆแห่งที่กำลังขอบุคลากรอย่างเช่นที่ภาคใต้เป็นการดูแลคริสตชนอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าตัวไฮไลท์อันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือนักบวชคณะพระมหาไถ่ในเอเชียเนี่ยสนใจที่จะส่งตัวแทนของแต่ละประเทศให้มาอยู่รวมกันในประเทศลาวที่ปักเซนะครับที่อยู่ไม่ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีของเราหรอกเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยเราก็ตั้งใจว่าจะไปดูด้วยตาของตนเองจะไปคุยกับคนที่เป็นผู้ปกครองทั้งศาสนาที่นั่นว่าเราควรที่จะทำอะไรแน่นอนคณะพระมหาไถ่ก็ต้องมุ่งไปที่งานที่ยากๆนะครับงานที่ยากๆก็คืองานกับคนจนคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนะครับที่นั่นเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจะต้องไปค้นหาเหมือนอย่างที่เราค้นหาในประเทศไทยเราก็เจอว่ามีงานด้านคนพิการเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วคือขอทานไม่ได้มีการศึกษาอะไรต่างๆและเวลานี้คนพิการกลายเป็นผู้ที่มีศักยภาพมีคุณภาพของสังคมอยู่ในสังคมได้สบายนะช่วยสังคมได้ด้วยเราก็ต้องไปแสวงหาว่าคนจนที่นั่นเขามีความต้องการอะไรนะครับอันนี้คือที่ประเทศลาวนะครับเหมือนอย่างในเวลาเนี้ยผมกำลังช่วยอยู่ที่ท่าแขกที่อยู่ตรงข้ามกับนครพนมที่นั่นเขาต้องการน้ำดื่มสะอาดนะครับถ้าหากว่ามีน้ำดื่มที่สะอาดสุขภาพของคนจะดีขึ้นอายุจะยืนขึ้นโรคภัยไข้เจ็บจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราก็ไปช่วยว่าในแต่ละปีปีละ1หมู่บ้านเราจะต้องมี
อืม
ที่ที่บริการน้ำดื่มที่สะอาดให้เขานะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นที่ไหนมีความยากจนที่ไหนที่ยังต้องการความช่วยเหลืองานของคณะพระมหาไถ่ก็คือการเข้าไปบุกเบิกเหมือนอย่างเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วที่บุกเบิกงานด้านคนพิการในประเทศไทยงานด้านความยากจนของคนพิการในเขตภาคอีสานเมื่อประมาณ 70 กว่าปีที่แล้วคณะพระมหาไถ่ก็มาบุกเบิกตอนนี้ก็ไปฝั่งลาวนะทราบว่าทางคณะก็ช่วยในส่วนของพม่าด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับเราจำเป็นต้องช่วยนะครับนะเมื่อเวลาที่เขาเดือดร้อนมากๆอย่างนี้จริงอยู่ว่าคณะพระมหาไถ่ยังไม่ได้เข้าไปในประเทศพม่านะครับนะมีเรื่องรัฐประหารเสียก่อนรัฐประหารนี้ยาวนานมาถึง1ปีแล้วเราได้รับข่าวคราวจากผู้ที่อยู่ในประเทศพม่านั่นแหละได้ส่งข่าวคราวมาให้เราทราบและเป็นข่าวคราวที่น่าเศร้าถึงกับอยากจะร้องไห้ว่าคนจะต้องหนีอยู่แบบเอาตัวรอดในแต่ละวันนอกจากไม่มีอะไรจะกินแล้วยังจะต้องรอดจากพวกระเบิดหรือว่าปืนที่สาดเข้ามายังหมู่บ้านของพวกเขาอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเรื่องข่าวที่ว่าชาวพม่าลี้ภัยเข้ามาตามตะเข็บชายแดนประเทศไทยตั้งแต่แม่ฮ่องสอนลงมาเลยล่ะจนถึงราชบุรีนั่นแหละพวกนี้ต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งในเวลานี้พอผมได้ทราบข่าวผ่านทางพระศาสนาจักรคาทอลิกของเรานี่แหละเราก็นิ่งนอนใจไม่ได้เราถามไปทันทีว่าอยากให้เราช่วยอะไรเร่งด่วนเลยสิ่งที่เขาตอบมาก็คือยาอาหารการกินอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานมากๆผ้าห่มที่จะต้องนอนนะนอนอยู่กลางป่าเนี่ยเสื้อผ้าที่จะต้องใส่ไม่มีอะไรฟุ่มเฟือยมีแต่ความจำเป็นจริงๆแล้วก็แห่กันเข้ามาในประเทศไทยนี้ก็เป็นแสนแล้วนะครับ นะไม่น้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในขณะที่เขายังอยู่ตามชายแดนในประเทศของเขาก็ทำยังไงให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้นะครับซึ่งผมได้รับรูปแล้วก็เห็นรูปที่เขาส่งมาให้นี้
ครับ
น่าเศร้านะครับนอนๆก็มีแผลเกิดขึ้นที่คอเพราะสะเก็ดระเบิดยืนกำลังทำงานก็นะมีแผลที่ก้นนะครับเด็กบางคนนอนอยู่กับนะพื้นก็ไม่มีกะโหลกนะเป็นต้นนะครับเพราะเรื่องของระเบิดเรื่องของอาวุธทั้งนั้นนะครับอำนาจที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยมันเป็นความชั่วร้ายอยู่แล้วแต่คราวนี้เราจะช่วยเขาอย่างไรนะครับประนามก็ประนามไปใครมีหน้าที่อะไรทำไปเรามีหน้าที่ที่จะช่วยในเรื่องมนุษยธรรมเราก็ทำไปนะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะที่เป็นประธานสหพันธ์นักบวชนะครับในประเทศไทยด้วยของศาสนาคาทอลิกนะบรรดาเจ้าคณะทั้งหลายก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีมากนะร่วมกับสภาพระสังฆราชไทยโดยมีสมาคมคาริตัสเป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับเราก็ส่งความช่วยเหลือผ่านทางคาริตัสในนามของสภาพระสังฆราชไทยไปช่วยที่พม่านะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของศาสนจักรของคณะพระมหาไถ่ก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชน สิทธิที่จะมีชีวิตรอด สิทธิที่จะได้รับปัจจัยพื้นฐาน สิทธิที่จะได้หลีกพ้นจากความยากจน สิทธิที่จะมีชีวิตมีรอยยิ้มมีความสุขในชีวิตนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ทั้งคณะพระมหาไถ่และศาสนจักรได้ทำก็ได้ความร่วมไม้ร่วมมือการช่วยเหลือเกื้อกูลของทุกภาคส่วนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามก็ได้ช่วยกันวันนี้ขอบพระคุณคุณพ่อบาทหลวงดร.พิชาญใจเสรีอธิการเจ้าคณะพระมหาไถ่แห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงครับคุณพ่อครับ ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ